ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องการดิฟกันนะคะ โจทย์ของเราก็คือ y เท่ากับ 10x กำลังยกกำลัง5บวก 4x ยกกำลัง3ลบ 2x บวก1คูณกับ 3x ยกกำลัง2บวก 5x บวก7ค่ะ จากสูตรของเราก็คือ y dash เท่ากับหน้า ดิฟหลัง บวก หลัง ดิฟหน้า ค่ะเราก็จะมาแทนค่าตามสูตรเลยนะคะ ก็เท่ากับหน้าก็คือเราก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิม 10x ยกกำลัง5บวก 4x ยกกำลัง3ลบ 2x บวก1แล้วก็มาดิฟหลังก็จะได้ 6x บวก5ค่ะ แล้วก็จะมาบวกกับหลังดิฟหน้า หลังเราก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ 3x ยกกำลัง2บวก 5x บวก7เราก็มาดิฟหน้า ดิฟหน้าก็จะได้เท่ากับ 50x ยกกำลัง4บวก 12x ยกกำลัง2ลบ2ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะ